ลักษณะซอฟต์แวร์ WMS ที่ดีนะคะ ข้อแรกเลย WMS ต้องทำงานแบบ Real Time ปรับข้อมูลให้ทันสมัยได้ตลอดเวลาและทันที ข้อที่ 2 ทำงานร่วมกับระบบไร้สายอุปกรณ์บาร์โค้ด RFID ได้ ข้อที่ 5 เห็นไหมคะ การจัดการคลังสินค้าได้หลายคลัง อันนี้สำคัญนะ อย่าลืมโลตัสมีตั้งหลายคลังสินค้า เซเว่นก็มีตั้งหลายคลัง เพราะฉะนั้น WMS ต้องสามารถเชื่อมโยงคลังหลาย ๆ คลังของเราเข้าด้วยกันได้ อันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะคะ นอกจากนั้นอีกอันนึงคือข้อที่ 7 ค่ะ การมอบหมายงานเชิงพลศาสตร์ คือ WMS ต้องแยกแยะความสำคัญเร่งด่วนออกจากกันให้ได้ แล้วก็จัดโซนให้เลยนะคะจัดโซนเลยอะไรเป็นสินค้าด่วนที่ต้องหยิบ อะไรเป็นสินค้าด่วนที่ต้องรีบจัดการ นะคะ นอกจากนั้นยังสามารถจัดการงานได้หลากหลายขั้นตอนพร้อมกัน อันนี้จะเก็บ อันนี้จะหยิบ อันนั้นจะจัดส่งทำพร้อมกันอะหลายหลายอย่าง WMS ก็ต้องสามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้เช่นกัน การกำหนดเวลาในการเคลื่อนย้ายสินค้าที่ค่อนข้างซ้ำซ้อนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ WMS เป็นคนจัดแจงไปซะ ทีนี้สิ่งที่ควรปฏิบัติในการเลือกใช้ซอฟต์แวร์ WMS นะคะ ข้อที่ 1 เราต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์อย่างชัดเจนว่าเราเอา WMS มาทำอะไร ข้อที่ 2 เราต้องมีการระบุข้อจำกัดเชิงปฏิบัติการ ความหมายก็คือ ต้องรู้ข้อจำกัดในการทำงานของบริษัท ตรวจสอบความพร้อม บริษัทพร้อมกับระบบอัตโนมัติเหล่านี้หรือไม่ หรือข้อที่ 3 ต้องมีการจัดทำคู่มือขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนในบริษัทเข้าใจการทำงานของ WMS ข้อที่ 4 ซื้อซอฟต์แวร์ที่มีฟังก์ชันในการทำงานที่ครบถ้วน อันนี้เป็นเรื่อง basic เลยนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ รวบรวมข้อมูลในการทำงานแต่ละฝ่ายเอาไว้ เพราะ WMS ต้องเชื่อมโยงกับทุกฝ่าย จะซื้อเข้ามา ก็ต้องเกี่ยวกับจัดซื้อและการเงินแหละจำนวนเท่าไหร่ ก็ต้องรู้จากจัดซื้อนี่แหละ จะส่งออกไปตอนไหนก็ต้องรู้จากฝ่ายจัดส่งนี่แหละ รถคันไหนก็ต้องจากฝ่ายจัดส่งทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมข้อมูลให้พร้อมเอาไว้ ทีนี้สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในการเลือกใช้ซอฟต์แวร์นะคะ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในการเลือกใช้ซอฟต์แวร์อย่างแรกเลยก็คือ อย่าตัดสินใจใช้ระบบที่ไม่ได้มาจากความต้องการจริงๆ อย่าคิดแค่ว่าจะเอา WMS มาทดลองใช้ เพราะ WMS มีราคาสูงค่ะ มีการลงทุน เพราะฉะนั้นคุณต้องแน่ใจ ว่าคุณมีความต้องการที่จะใช้ WMS จริงๆ อย่าเลือก WMS ที่ ต้องทำการดัดแปลงหรือปรับแก้มากเกินไป เราควรจะเลือกฟังก์ชันที่มีความยืดหยุ่นได้ ไม่ใช่ fix ไปทุกอย่างเอามาแล้วใช้งานได้ไม่เต็มร้อยนะคะ โดยส่วนมาก WMS ก็จะออกแบบมาให้ใช้ได้กับรูปแบบคลังสินค้าอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ถามว่า WMS จำเป็นไหมคลังสินค้าทุกคลังไม่จำเป็นต้องใช้ WMS ก็ได้นะ ถึงแม้จะมีประโยชน์ขนาดไหนก็ตามลูก แน่นอนถ้าเอามาใช้มันมีประโยชน์มากแหละ มันลด inventory ได้ มันลดการใช้คนงานได้ มันเพิ่มประโยชน์ทำให้เราใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่แหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเราต้องดูความพร้อมในเรื่องของต้นทุนเอ่ยเรื่องของพนักงานของเราเอ่ยพร้อมกับการทำงานมันจะเปลี่ยนระบบในการทำงานใหม่หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกไว้เลยไม่จำเป็นทุกครั้งค่ะ บ้านไหนใช้บ้านไหนเป็นโชห่วยขายของ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ WMS ก็ได้ ระบบอะไรที่มันดีมากเกินไปบางครั้งอาจจะไม่ work กับรูปแบบการทำงานของเราก็เป็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเลือกให้มันเข้ากัน บาง warehouse ใหญ่ ๆ ก็ไม่มี WMS ใช้วิธีการเก็บโดยใช้ Excel ธรรมดาก็มีเหมือนกันลูก แต่ถ้าสเกลสินค้าเรามันเยอะมาก หลากหลายสินค้าแล้วก็มีลูกค้าหลายเจ้าที่ต้องไปจัดส่งเนี่ย ควรจะใช้ WMS เพราะมันจะเป็นการทำงานหลาย ๆ กิจกรรมพร้อมกัน แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับข้อมูลที่เยอะมาก ๆ นะคะ ต่อมาประโยชน์ที่เราได้รับจาก WMS นะคะ โอ้ยเยอะ จัดเก็บข้อมูลทำให้ข้อมูลเราถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ลดข้อผิดพลาด ลดเวลาและนอกจากนั้นที่สำคัญที่สุดเลยนะทำให้เราจัดสรรพื้นที่ภายในคลังได้เต็มที่ warehouse ในการจัดเก็บอะค่ะ พื้นที่มีเท่าไหร่เราควรจัดสรรให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ตรงไหนจะเป็นพื้นที่จัดเก็บ ตรงไหนจะเป็นพื้นที่ทางเดินเนี่ย ตรงเนี้ยทางเดินเข้าไปในแต่ละแถวที่นั่ง ตรงไหนจะเป็นประตู ห้ามวาง shelf ไว้ตรงประตูเด็ดขาด ห้ามวางสินค้าไว้ตรงประตูเข้าออก เพราะฉะนั้นเราจะเสียพื้นที่ตรงประตู เสียพื้นที่สำหรับทางเดินออกไป เราต้องมีการบริหารจัดการโครงสร้างของ warehouse หรือพื้นที่ของ warehouse ให้เข้าถึงสินค้าได้ง่ายและรวดเร็วที่สุด พื้นที่ภายในคลังเนี่ยนะคะ อันนี้อาจารย์อยากจะแชร์นิดนึง เวลาที่เขาวางโครงสร้างของ warehouse อะเนาะ บางพื้นที่เนี่ยเขาก็จะวางเป็น shelf เรียงกัน อันนี้คือภาพจากแนวดิ่งนะคะ แล้วตรงนี้เป็นทางเดินเข้าไป แล้วก็เป็นทางเดินเข้าไปในแต่ละ shelf แต่ละ shelf แต่ละ shelf แบบนี้ใช่ไหม อันนี้เป็นรูปแบบคลังปกติ ทางเดินตรงนี้เขาเรียกว่า aisle ทั้งหลายเนี่ย aisle ที่เราจะเดินเข้าไปหาสินค้าใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถหยิบสินค้าได้ทั้งจากข้างหน้าและข้างหลังหยิบได้หมด พื้นที่ตรงนี้เราเสียไปแน่นอน ตรงนี้เป็นทางเข้า เราจะเสียตรงนี้ไป เสียตรงนี้ แล้วก็เสียพื้นที่ระหว่าง shelf ไป บางคลังสินค้าเนี่ยเขาจะไม่ได้วางเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ บางคลังสินค้าเขาจะวาง shelf ทะแยงเป็นเฉียงค่ะทะแยงแบบนี้ก็มีค่ะเวลาวิ่งก็คือวิ่งตรงแล้วก็ออกไป ซ้ายขวา แบบนี้ก็มีอยู่ที่เราจะวางแผนผังโครงสร้างของคลังสินค้ายังไงมันอาจจะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบที่เราเห็นเสมอไปบางทีเขาก็ทำแบบทะแยงมุม มันจะดูคือมันมีงานวิจัยตัวหนึ่งเหมือนกันที่เขาดูวิธีการวิ่งรถโฟล์คลิฟต์ในคลังว่าควรจะวิ่งในแนวดิ่งหรือวิ่งในแนวราบหรือวิ่งแบบเป็นสี่เหลี่ยมปกติที่อาจารย์วาดเมื่อกี้ตอนแรกว่าอันไหนจะประหยัดเวลาและระยะทางได้มากกว่ากันนะคะคือเข้าถึงสินค้าได้ง่ายบางครั้งเนี่ย shelf ยาวอย่างนี้เลยถูกไหมคะซึ่งบางครั้งมันทำให้หนูต้องวิ่งอ้อม ถ้าสมมุติว่าหนูอยู่ตรงนี้ จะต้องมาหยิบสินค้าตรงนี้ก็จะต้องวิ่งมาทางนี้หรืออาจจะต้องวิ่งมาทางนี้หรือหนูอาจจะอยู่ตรงนี้จะหยิบตรงนี้หนูต้องวิ่งอ้อมตรงนี้มาตรงนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคลังสินค้าค่ะเขาจะไม่ใช้เชลฟ์แบบยาวแต่เขาจะตัดตรงนี้เลยทำให้รถโฟล์คลิฟต์เนี่ยวิ่ง ได้ ไปถึงสินค้าได้เร็วขึ้น อยากหยิบตรงนี้แต่เราแล้วรถโฟล์คลิฟต์อยู่ตรงนี้ก็วิ่งทะลุตรงนี้มาตรงนี้ได้เลยเห็นไหมคะก็คือมันอยู่ที่ว่าเขาจะมีวิธีการจัดแจงคลังสินค้าหรือโครงสร้างอย่างไร แต่อย่าลืม ถ้าเราวาง shelf สั้นแบบนี้เราจะเสียพื้นที่ตรงนี้ไปเราเข้าถึงสินค้าได้เร็ว แต่เราจะเสียพื้นที่ในการจัดเก็บไป นึกออกที่อาจารย์บอกใช่ไหม ในบางครั้งเนี่ยวาง warehouse เขาก็เลยจะยอมเสียเวลาในการขับอ้อมแต่อยากได้พื้นที่จัดเก็บตรงนี้เพิ่มก็ปิดช่องไป แล้ววิ่งอ้อมเอาอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันอยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไรมากกว่านะคะทีนี้เราจะมาดูอีกระบบหนึ่งที่ใช้ใน WMS ใช้ใน WMS แล้วก็ใช้ใน Warehouse นั่นก็คือ DPS ระบบ Digital Picking System ระบบ Digital Picking System ตัวนี้นะคะเป็นระบบที่ใช้สัญญาณไฟในการนำทางหรือที่เขาเรียกว่าหยิบตามไฟและเก็บตามไฟนี่แหละตัวนี้เนี่ยพี่ๆพวกคุณไปเจอใน warehouse ของ 7-Eleven แล้วตื่นเต้นมากและรีบโทรมาบอกว่าอาจารย์วันนี้หนูได้ทำงานในคลังที่มี DPS ด้วย แล้วหนูก็ตกไฟจนเมื่อยเลยความหมายก็คือ เวลาได้สินค้าเข้ามาค่ะระบบพวกนี้มันจะใช้ไฟเตือนบอกเราว่าให้เอาของไปวางไว้ที่ไหนพอเราวางเสร็จหรือในบางครั้งกับการหยิบก็เกิดได้เหมือนกันไฟจะเป็นตัวบอกเราว่าให้เราหยิบจากกล่องกล่องไหนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น ระบบ DPS ระบบใช่ไหม ระบบ DPS เนี่ยจะมี2อันคือหยิบกับวางหยิบตามไฟกับวางตามไฟนะคะหลักการทำงานของ DPS เนี่ยนะคะจะใช้ไฟเนี่ยนำทางเป็นหลักแหละนะคะและก็จะมีตัวเลขคอยบอกเราเนี่ยค่ะดูที่สไลด์นะคะหน้าตาของมันเนี่ยจะมีปุ่มนี่คือปุ่มที่เราต้องกดปิดนี่คือตัวเลขที่จะคอยบอกปริมาณและจำนวนที่เราต้องหยิบซึ่งพอเราหยิบเสร็จแล้วเนี่ย กดปิดหรือเราวางไว้แล้วเราก็กดปิดไฟมันจะกระพริบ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 บอกเราพอเราวางเสร็จกดปิดพอเราหยิบเสร็จกดปิดจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น DPS ก็เลยมีแบบ Put to Light กับ Pick to Light Put to Light คือการวางตามไฟ ส่วนมากจะไปวางอุปกรณ์พวกนี้จะไปติดตามเชลฟ์ต่างๆตามชั้นต่างๆนะคะ กับอีกอันนึงคือ Pick to Light คือหยิบตามไฟเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดคลิปให้ดูนะคะจะเห็นเลยว่าการทำงานมันเป็นแบบไหนนะคะพี่ๆคุณอะไปฝึกงานที่ศูนย์กระจายสินค้าเซเว่นที่บางบัวทองอาจารย์แนะนำนะถ้าใครอยากจะไปฝึกและได้ทำงานจริงๆและได้ตังค์ด้วยแต่มันหนักมากเลยนะคะไปกัน5คนโทรมาขอ drop คนนึงอะตอนแรกไปกัน5คนโทรมาขอ drop คนนึงคนที่ขอ drop เป็นผู้ชายด้วยเหลืออยู่4หน่อมี1หน่อที่เป็นผู้หญิงอาจารย์ก็บอกอดทนลูกอดทนเพราะเราไปฝึกงานเราได้ประสบการณ์จริงๆคลังสินค้าของเขาเนี่ยจะส่วนใหญ่แต่ก่อนเขาจะไม่เปิดให้เด็กมหาลัยอื่นเข้าไปเพราะเขาจะเก็บเอาไว้ให้เด็กปัญญาภิวัฒน์เท่านั้นแต่ทุกวันนี้เซเว่นน่ะก็เปิดโอกาสให้มออื่นเข้าไป ถ้ามันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ชนกันกับที่เขาฝึกงานเราก็ฝึกได้ แล้วเผอิญเทอมนั้นเด็กเราเข้าไป5คนแต่โทรมาขอ drop คนนึงก็เลยเหลือ4นะคะเด็กทำอะไรเด็กก็ต้องอยู่ในห้องที่มีอุณหภูมิหนาวมากเพราะว่าสินค้าตรงนั้นเนี่ยเป็นสินค้าตู้เปิดรู้จักตู้เปิดไหมตู้เปิดในเซเว่นในเด็กสังเกตดูตู้เปิดในเซเว่นจะอยู่ข้างๆแคชเชียร์ ก็คือเป็นตู้ที่ขายไส้กรอกขายนมเปรี้ยวขาย ไก่ทอดขายอะไรที่มันเป็นถุงๆมาลูกแล้วก็โยเกิร์ตนมเปรี้ยวแล้วก็อะไรกัน ไข่พะโล้อะไรพวกนั้นอะที่เป็นซองๆอะค่ะมันเป็นตู้แช่แต่เป็นตู้แช่แบบไม่มีประตูเขาเรียกว่าตู้เปิดนึกออกใช่ไหม กับตู้แช่ที่มีประตูคือตู้แช่น้ำมันจะอยู่โซนหนึ่งของเซเว่นใช่ไหมถ้าเราเคยเข้าเซเว่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นจะมีทั้งนมมีทั้งโยเกิร์ตอะไรต่างๆเขาจะต้องจัดเรียงของเอาไว้ตามบล็อกบล็อกแต่ละบล็อกหมายถึงเซเว่นแต่ละสาขา นะคะสมมุติว่ารถนมเมจิเข้ามา รถนมเมจิเข้ามาปุ๊บมาส่งนมหลากหลายรสชาติเลยสิ่งที่เด็กเราต้องทำก็คือพอรับออเดอร์มาปุ๊บ ไฟก็จะกระพริบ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 ทันทีเด็กเราต้องเอานมไปวางไว้ที่ box ตามจำนวนแล้วก็กดปิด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 รอบนี้เป็นนม รอบต่อไปเป็นไส้กรอก พอไส้กรอกมาปุ๊บเด็กก็จะต้องวางไส้กรอกตามบล็อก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 ที่มีไฟติดขึ้นมา ถ้าบล็อกไหนไม่มีไฟไม่ต้องวาง นั่นหมายความว่าเซเว่นสาขานั้นไม่ได้สั่งไส้กรอก ซึ่งเด็กๆอ่ะทำไม่ทันในอาทิตย์แรก โดนพี่ด่า โดนเจ้าหน้าที่เขาบ่น ส่งผิดส่งถูกส่งเกิน มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันโดน pressure เยอะ โดนกดดัน มันก็เลยเหมือนเหนื่อยแล้วก็ทำไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไปก็ต้องเช้า ก็คือการฝึกงานทำให้ชีวิตหนูเปลี่ยนไปเลยค่ะ เด็กๆจะกลายเป็นคนนอนไวตื่นเช้ามากขึ้น เพราะมันคือชีวิตการทำงานของคนปกติจริงๆ ทุกวันนี้คุณอาจจะนอนตี 4แล้วตื่นมาเรียนเลยไม่ทัน ถูกไหมคะ มันกระทบใช่ไหม บางคนก็คือไปด้องแดงด้องแดงอยู่ข้างนอกกว่าจะเข้าหอตี 3ตี 4ลง story IG ว่าตี 4นอนแล้วนะ อย่างนี้ แล้วเสร็จปุ๊บ
ไม่เข้มข้นหรอก
เช้ามา
ไม่เข้มข้นหรอก
เช้ามา
ไม่เข้มข้นหรอก
เช้ามาเรียน9 โมงก็เลยมาเรียน10 โมงครึ่งอะไรอย่างนี้ อะไรแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกงานมันจะทำให้คุณนอน2 ทุ่มแล้วตื่นตี 5เชื่ออาจารย์ เด็กมันก็เลยเหมือนปรับสภาพไม่ได้ค่ะ คนที่โทรมาดอกร้องไห้ก็เป็นผู้ชายบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แต่อีก4 คนอาจารย์ก็อ้อนวอนเอาไว้ว่าฝึกต่อเถอะลูกมันจะเป็นประโยชน์มาก กลายเป็นว่าเด็ก4 คนเนี่ยกลับมาสัมภาษณ์ตอนฝึกงานเสร็จเขามีความสุขมากเลยค่ะ เขาบอกว่าเขามีความสุขเพราะว่าเขาได้ทำงานที่มันเป็นโลจิสติกตรงสายเลย แล้วเขาก็ได้เห็นในสิ่งที่เขาได้เรียนมา เขาเจอแต่ทฤษฎีไง เราเรียนกันเนี่ย เราเรียนแต่ทฤษฎี พอไปทำจริงๆ เอ้า โทรมาบอกอาจารย์หนูอะได้ใช้อีเนี้ย pick กับ put to right ทุกวันเลย ตอนแรกๆเนี่ยตบจนมือพองเลย และตบผิดตบถูกใส่ผิดใส่ถูกพี่ด่าพี่บ่น แต่หลังๆมาเนี่ยกดแบบไม่ต้องมองเลยค่ะ ขอบอกก็คือมันแบบ มันก็ต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นระบบพวกนี้มันทำแข่งกับเวลาทั้งหมด เพราะอย่าลืมว่ารถที่เข้ามาส่งของเขาก็มีเวลาของเขาเหมือนกัน นมเมจิกมา drop ของปุ๊บเขาไปแล้วนะ เราอะมีหน้าที่ในการเอาของมาใส่ใส่ใส่เพื่อที่พื้นที่มันจะได้เหลือเอาไว้กับไส้กรอกหรือเอาไว้กับแลคตาซอย หรือเอาไว้กับดัชมิลอื่นๆ ที่จะต้องเข้ามา เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็เลยต้องทำงานแข่งกับเวลา ถามว่าศูนย์กระจายสินค้าตรงนั้นจะไม่จัดเก็บอะไรเลย เพราะมันเป็นสินค้า life cycle สั้น ถูกไหมลูก ไส้กรอกอยู่ได้แค่ 3-4 วันเอง เหลืออาทิตย์หนึ่งอะเต็มที่ นมก็ไม่ควรจะเกิน 4 วันละ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เก็บ เขาจะรีบกระจายไปยังเซเว่นแต่ละสาขาทันทีนะคะทีนี้เดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดู เราจะเห็นภาพมากขึ้นนะคะ ใครที่จะฝึกงานเนี่ยเตรียมพร้อมเลยค่ะ ว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที เราจะไม่สามารถใช้ชีวิตแบบ work hard play harder ได้ขนาดนั้นแล้วนะ เพราะฉะ เด็กแต่ละคนโอ้โห ตื่นเช้าใช่รีบไปทำงาน อ่ะ ดูวันนี้ก่อน
Hello, my name is Kitonsak Kongsamrit. I am 28 years old. I study in Business Logistics Management of Rangsit University. My good point is funny and friendly. My weak point is soft language and like being alone. My future plan is open company and have lots of money.